สวัสดีครับ ผมปฏิภาณหลงสวนจิก คุณกำลังอยู่กับรายการ Uhas PODCAST เข้าใจโดยไม่ต้องดู รู้โดยไม่ต้องอ่าน คุยง่ายๆไม่เน้นทฤษฎี เหมือนแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนฟัง Uhas PODCAST สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมากับหัวข้อที่ตั้งว่า 4 กับดักความคิดที่ทำให้การเทรดไม่ก้าวหน้านะครับ คุณเคยตกอยู่ในกับดักความคิดเหล่านี้ไหมครับ ก็คือว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ปล่อยให้เงินทำงานแทนนะครับ ลงทุนกับ Forex ดีกว่าฝากเงินเอาไว้ในธนาคารนะครับ เทรด Forex นะครับสามารถทำเป็นงานเสริมได้นะครับ และการเทรด Forex ทำให้เรารวยได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาเจาะลึกแต่ละหัวข้อกันเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ ไปที่หัวข้อว่าไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยให้เงินทำงานแทนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่าเป็นกับดักความคิดนะครับ หรือว่าเป็นความคิดที่ทำให้หลายคนนะครับเข้ามาในตลาด Forex นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดโดยสิ้นเชิงเลยครับ การที่ไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้มีเงินปล่อยให้ทำเงินเองได้เนี่ยมันสามารถทำได้จริงนะครับตามทฤษฎีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ EA นะครับที่ดีๆนะครับ เราปล่อยให้ EA ตัวนั้นรันทำกำไรไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้เราได้กำไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าถามว่าเราจะหา EA ดีๆแบบนั้นได้จากที่ไหนกัน อันนี้คือโจทย์ที่จะต้องคิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหาได้แน่นอนว่ามันก็มีโอกาสที่จะสร้าง passive income ให้กับเรานะครับ สามารถที่จะทำเงินเป็นเครื่องมือทำเงินให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าเราก็ไป copy trade คนเก่งๆนะครับ แล้วเราจะหาคนเก่งๆเหล่านั้นได้จากที่ไหนกัน อันนี้ก็คือโจทย์ที่จะต้องคิดอีกนะครับ ผมเชื่อว่ามันไม่มีอะไรง่ายนะครับ ดังนั้นถ้าคิดว่าไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วปล่อยให้เงินทำงานแทนเนี่ย เป็นความคิดที่ผิดครับ เราจะต้องวิเคราะห์อย่างหนักเลยนะครับ ต่อให้เราจะใช้ EA เนี่ย เราจะต้องวิเคราะห์หา EA ที่แบบดีๆ แล้วก็หาวิธีการรับมือกับสภาวะตลาดรูปแบบต่างๆนะครับ ที่ EA อาจจะไม่ถนัดนะครับ เราจะต้องช่วย EA นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะ copy trade เนี่ย เราจะต้องวิเคราะห์คนที่เราจะ copy trade ให้หนักๆเลยนะครับ ว่าคนนั้นเขามีความสามารถที่จะพาพอร์ตลงทุนของเราให้อยู่รอดในระยะยาวได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือโจทย์ที่เราจะต้องคิดเป็นหลักเลยนะครับ กับดักความคิดข้อที่2นะครับ ลงทุนกับ Forex นะครับ ดีกว่าเอาเงินไปฝากเพื่อเอาดอกเบี้ยธนาคารนะครับ หลายคนก็อาจจะมีเงินฝากในธนาคารนะครับ แล้วอาจจะเจอคำโฆษณาที่บอกว่าโห ฝากเงินธนาคารไปทำไมนะครับ ได้ดอกเบี้ยน้อยนิดขนาดนั้นนะครับ มาลงทุนใน Forex ดีกว่า ได้กำไรแน่ๆนะครับหรือว่ามีโอกาสแน่ๆที่จะได้กำไรเดือนละ 10% แบบนี้นะครับโอ้โหเป็นกำไรที่เยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าปีหนึ่งมันก็ได้กำไรแบบเท่าตัวเลยนะครับ10 ปีผ่านไปเงินของเราโอ้โหไม่รู้ว่าจะเติบโตขนาดไหนนะครับถ้าเราได้กำไร 10% ต่อเดือนนะครับหลายคนก็อาจจะตกอยู่ในกับดักนี้นะครับเพราะคิดว่าการเทรด Forex นะครับหรือการลงทุนเกี่ยวกับ Forex นั้นจะทำเงินนะครับหรือว่าจะทำให้เงินงอกเงยมากกว่าการฝากดอกเบี้ยธนาคารนะครับความคิดนี้ก็เป็นความคิดที่ผิดเช่นเดียวกันนะครับคือฝากธนาคาร แน่นอนนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือดอกเบี้ยใช่ไหมครับและสิ่งที่เราจะเสียก็คือดอกเบี้ยที่ได้มานั้นอาจจะน้อยกว่าค่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจริงในโลกนี้นะครับแต่ว่าในการเทรด Forex นะครับมันไม่ได้มีอะไรการันตีเลยนะครับว่าเราจะได้กำไรแบบนั้นตลอดเวลานะครับหรือว่าภาพรวมของเราจะ ได้กำไรนะครับถ้าเกิดว่าเรามองว่าเราจะเอาเงินที่ฝากธนาคารเนี่ยมาเทรด Forex นะครับเพราะว่าต้องการให้เงินมันงอกเงยมากกว่านั้นนะครับมันมีโอกาสสูงมากเลยนะครับว่าเงินนั้นน่ะมันไม่ใช่แค่จะงอกเงยช้านะครับเงินนั้นอาจจะลดลงไปด้วยนะครับอาจจะไม่ได้แพ้แค่อัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นอย่างที่เราไปฝากเงินธนาคารนะครับอาจจะแพ้ตลาดด้วยนะครับเงินที่เราเอาออกมาเทรดเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงนะครับที่มันจะลดลงไปและถ้าเกิดว่าโชคร้ายกว่านั้นหน่อยนะครับก็อาจจะหายไปหมดเลยก็ได้นะครับดังนั้นนะครับการลงทุนกับ Forex อาจจะดีกว่าฝากดอกเบี้ยธนาคารหรือไม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการเทรดของเรานะครับ แต่ผมไม่ confirm ว่าจะดีกว่านะครับข้อที่3นะครับการเทรด Forex สามารถเป็นงานเสริมได้อันนี้คือเป็นกับดักความคิดที่เป็นมีพื้นฐานมาจากเรื่องจริงนะครับคือการเทรด Forex นั้น เราไม่ต้องเฝ้าจอตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าที่บอกว่ามันสามารถเทรดเป็นงานเสริมได้ก็เพราะว่าตลาด Forex นั้นเปิดตลอด 24 ชั่วโมงถ้าเกิดว่าใครเทรดหุ้นนะครับใครสนใจที่จะเทรดในตลาดหุ้นนะครับคือถ้าใครเป็นคนที่ทำงานในตอนกลางคืนเนี่ยโอกาสที่เราจะตื่นมาเทรดหุ้นไทยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถ้าเกิดเป็นสายเทรดเก็งกำไรซื้อขายในระยะเวลาสั้นๆนะครับหรือว่าเป็น day trade นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเทรด Forex เนี่ยมันสามารถทำได้ตลอดเวลานะครับทุกครั้งที่เราตื่นมาเราก็สามารถซื้อขายได้แล้วนะครับอันนี้จึงเป็น กับดักความคิดที่ใครหลายคนคิดว่าการเทรด Forex สามารถเทรดเป็นงานเสริมได้นะครับซึ่งจริงๆก็เทรดเป็นงานเสริมได้นะครับแต่ว่าความจริงนั้นมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดเพราะว่ามันไม่ได้แบบ ตื่นมาแบบชิลๆแล้วก็เทรดนะครับแต่เราจะต้องศึกษาอย่างหนักด้วยนะครับว่าเราจะซื้อขายตอนไหนนะครับและเราจะซื้อขายอย่างไรและการวิเคราะห์มันไม่ได้แบบชิลๆนะครับวิเคราะห์อ๋อจะขึ้นนะครับแล้วก็ซื้อแล้วก็ได้กำไรแล้วก็เอาเงินจากกำไรเนี่ยมา มันเป็นค่าขนมอะไรแบบนี้ตามที่เขาชอบแชร์กันนะครับมันไม่ได้แบบชิลขนาดนั้นนะครับดังนั้นนะครับการเทรด Forex สามารถทำให้เป็นงานเสริมได้แต่มันไม่ง่ายครับข้อที่4ครับการเทรด Forex ทำให้รวยได้กับดักความคิดนี้เป็นกับดักความคิดยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับหลายคนก็ตกอยู่ในกับดักนี้นะครับจึงทำให้เข้ามาในตลาด Forex เพราะคิดว่า Forex นั้นจะทำให้เขารวยได้นะครับซึ่งถ้ามองว่ามันทำให้รวยได้ไหม Forex สามารถที่จะทำให้เรามีฐานะที่ดีมากขึ้นได้ไหมเนี่ยผมตอบได้เลยนะครับว่าแน่นอนครับตลาด Forex นั้นมีศักยภาพพอที่จะทำให้เรามีเงินมากกว่านี้ได้นะครับแต่ ถ้าเกิดว่าเรามองกลับกันถ้ามันทำให้เรามีเงินได้มันก็ทำให้เราไม่มีเงินได้ดังนั้นนะครับอย่าคิดแค่ว่า Forex นั้นจะทำให้เรารวยได้นะครับเราต้องมองในมุมกลับด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่เราคิดไว้ล่ะมันจะเป็นอย่างไรอันนี้น่าคิดนะครับดังนั้นนะครับ Forex ทำให้เรารวยได้ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ถูกทางนะครับแต่ถ้าเราวิเคราะห์ผิดเนี่ยอันนี้เราต้องหาวิธีรับมือให้ดีนะครับนี่จึงเป็น4กับดักความคิดที่หลายคนเข้ามาในตลาด Forex นะครับดังนั้นนะครับการเทรด Forex ที่ดีที่สุดนะครับก็คือการเทรดแบบมีความรู้นะครับแล้วก็มีการยับยั้งชั่งใจนะครับในการควบคุมอารมณ์แบบนี้ถ้าเกิดว่ามี2ข้อนี้นะครับโอกาสที่เราจะอยู่ในตลาด Forex อย่างยั่งยืนได้อันนี้ก็มีโอกาสสูงมากเลยนะครับขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ